วันนี้สำนักงานแรงงานสมุทรสงครามของเรา มาบรรยากาศสวนแบบนี้ไปไหนคะคุณรพัสนัน
วันนี้นะคะจะพาลงมาเยี่ยมผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมจากโครงการของสำนักงานแรงงานจังหวัดค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากเราสองคนแล้วเนี่ยยังมีน้องบัณฑิตแรงงานประจำอำเภอ ทั้งสองอำเภอ วันนี้ลงพื้นที่มาพร้อมเรา
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงเดี๋ยวต้องพากันไปดูแล้วค่ะ
ได้ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลกระดังงานะคะซึ่ง
ค่ะ
น้องเป็นผู้เข้ารับการฝึกอบรมของโครงการของสำนักงานแรงงาน น้องอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องก็เอามาต่อยอดนำความรู้ที่ได้จากการอบรมเนี่ยค่ะมาต่อยอดเปิดเป็นคาเฟ่ค่ะ
อ๋อ
คือตอนแรกเลยนะคะเปิดคาเฟ่แต่ไม่ได้เปิดแบบ หน้าร้านนะคะแต่ว่าเป็นการขายแบบออนไลน์
โอ้อย่างนี้เด็กๆชอบเลยนะน้องบัณฑิตนะ ต้องไปดูไอเดียไหมคะ ต้องไปดูอันเป็นว่าเขาทำยังไงกันเนาะไม่มีหน้าร้าน
ค่ะ
ขายออนไลน์
ใช่ค่ะ
นะ
รายได้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จเลยทีเดียวค่ะยังสามารถเอาไปต่อยอดไปเป็นผู้ช่วยวิทยากรช่วยสอนกับที่อาจารย์ด้วยค่ะ
ว้าว โอ้โหว้าวมากๆโอเค สนใจมากๆเราไปกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
โอ้สะอาดสะอ้านจังเลยน่ามาเที่ยว
เชิญครับ คาเฟ่ ครับผม ยินดีเลยครับ
ค่ะพี่มิวเราก็เคยเจอกันในการฝึกอบรมนะคะค่ะ
ใช่ใช่ครับผม
ตอนนี้ก็มาติดตามผลที่ชมจากการที่ฝึกอบรมอะค่ะพี่มิวได้ไปต่อยอดยังไงบ้างคะอยากให้พี่มิวพาเชิญชมหน่อย
ก็ ครับ ชมนะครับก็หลังจากที่ฝึกอบรมมานะครับก็ขอบคุณทางแรงงานด้วยนะครับก็เนี่ยครับผลต่อยอดมาก็คือเราได้เปิดคาเฟ่
อืม
เอางี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
อยากให้ทางคุณมิวเนี่ย สาธิตหรือว่าไปแนะนำในเคาน์เตอร์เลยดีไหมคะ
ได้
ได้ค่ะสาธิตวิธีการ
เราอยากรู้เลยว่า
ชงกาแฟให้ทานเลยแล้วกันครับ
ค่ะอันนี้เป็นเมนูอะไรคะที่ทำ
เมนูช็อกโกแลตมิ้นท์นะครับผม
ช็อกโกแลตมิ้นท์
อันนี้เป็นการทดลองถูกไหมคะหมายถึงว่าจากร้านในบ้านแบบนี้
ครับ ใช่ใช่
ตอนนี้เริ่มมีเพื่อนมาบ้านหรือยังคะ
ก็มีมาหลายกลุ่มแล้วครับ
โอ
อ๋อเห็นไหมล่ะ
้ มีมาหลายกลุ่ม
มีมาเรื่อยๆใช่ครับแต่ว่าอนาคตก็น่าจะขยับขยายไปข้างหน้าครับเพราะเราก็มี
อ๋
อ๋อดูทำเล
ที่อยู่ข้างหน้า
อ
ไว้แล้วเหรอคะ
มันเป็นที่เราเองครับแต่ตอนนี้ปล่อยให้เขาเช่าอยู่
อ๋อ
ดีเลยนะคะบรรยากาศ
ใช่ใช่ครับ
ถือว่ามีต้นทุนที่พร้อมเลยนะคะ
เออ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเหลือแค่น้องจะมีการจัดบริหารจัดการแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
ความรู้ก็พร้อมแล้วนะ
ความรู้พร้อม
พร้อม
ทักษะพร้อมมากนะคะร้านทุกอย่างอุปกรณ์เนี่ย
ครับ
อืม
บ้านดีไหมคะหนู
หอมมากค่ะตอนนี้
ดีมากเลย นี่เป็นตัวอย่างเลยนะคะในการที่คนรุ่นใหม่ในการที่จะ
อ่า
ประกอบอาชีพอิสระ
เนาะ
ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่กระทรวงแรงงานเราให้ความสำคัญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็ถือว่าเดี๋ยว เนี่ยคลิปเราเนี่ยนะคะเผยแพร่ไปเนี่ยน่าจะเป็นไอเดียให้คนรุ่นใหม่นะคะที่อาจจะไม่ต้องมีหน้าร้านใหญ่โตนะคะเริ่มต้นจากการเปิดในบ้าน
ค่ะ ใช่ ใช่ เปิดในบ้าน
ถือว่ามาเสพบรรยากาศด้วยแล้วก็มาลองชิมฝีมือนะคะผู้ที่เคยเข้ารับการฝึกอบรมของสำนักงานแรงงานเป็นไงคะภูมิใจไหมคะคนที่ดูแลคอร์ส
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะดีภูมิใจเนาะเหมือนเป็นการที่เขาได้ไปต่อยอดอาชีพแล้วก็ได้รายได้
ขอแนะนำวิธีการทานนะครับ ก็คือเราจะจิ้มหลอดลงไปข้างล่างนะครับ
ค่ะ
เราจะดูดตั้งแต่มิ้นท์ข้างล่างนะครับ ให้ผ่านช็อกโกแลตขึ้นมาผ่านโฟมนะครับ
ค่ะ
เราจะทำแบบนี้ค่อยๆดูดดึงขึ้นมานะครับ
ดึงหลอดขึ้นเลยค่ะดึงหลอดขึ้น
ดึงไปเรื่อยๆครับดึงไปเรื่อยๆ <laughs> โอเคครับ ยังไงครับ
เป็นไงคะ
สามชั้นจริงๆค่ะ
ครับมันจะได้รสชาติ
สมคำร่ำลือ
ได้ความสดชื่นนะคะ
ได้ความสดชื่นของมิ้นท์
ค่ะ
ช็อกโกแลตมีความขมเบาๆนะคะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ตัดนุ่มๆใช่ครับ
ฟองนมก็มีตัดด้วยความนุ่มๆละมุน
นุ่มนวลโอเค
โอ้โหอร่อยมากๆเลยค่ะ
ว้าว นี่เป็นอีกวิธีการทานอีกวิธีหนึ่งใช่ไหมคะ
รสชาติดี
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วเมนูต่อไปเป็นเมนูอะไรดีคะ
ก็เดี๋ยวจะเป็นกาแฟบ้างนะครับ
เมนูอเมริกาโน่สายสุขภาพ healthy นะคะ
สายสุขภาพครับผมก็ชอบทานที่สุดแหละตอนนี้
นั่นไงคะค่ะ
ดีต่อสุขภาพนะคะ
ใช่
ขออนุญาตนะคะ
ไม่ได้นะคะสู้ให้ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นต้องมี
โอเคมากเลยค่ะแบบฟินมากรอบแรกนะคะสิ่งที่สัมผัสเข้าไปทีแรกเลยอ่ะ มันจะมีความ
มีกลิ่นนะครับ
กลิ่นมาก่อน
อืม
อืม
โน้ตแรกที่ได้กลิ่นคือกลิ่นมันจะหอมนะคะแล้วรสชาติที่วนอยู่ในปากนี่คือมันจะมีความละมุนแล้วมีขมนิดๆแล้วพอหลังจากความขมผ่านไปมันจะติดปลายหวาน
อ๋อ
อ๋อ
นะคะนี่คือสิ่งที่เราได้จากกาแฟแก้วนี้ที่
ต้องลองบ้างแล้ว
ครับ
ชิมมา
อย่างนี้ต้องถามแล้วนะคะว่า
ค่ะ
รายได้ที่ได้เสริมขึ้นมาจากงานประจำของเขาเนี่ย
อ่า
มีหรือเปล่าหรือยังไงคะพอได้ไหมอะไรเงี้ยเป็นไง
ค่ะ ต้อง
ก็พอได้ครับอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะประมาณสัก1,000
บ้างคะ อ่า
กว่าบาท
โอ
เสริมขึ้น้มา
เราซึ่งก็จะมาตอบโจทย์กับนโยบายของกระทรวงแรงงานเราถูกไหมคะ
ค่ะใช่
คือนโยบายการ ทักษะเด่นและคนไทยมีงานทำซึ่งกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักที่กระทรวงแรงงานเราต้องดูแลอยู่แล้วใช่ค่ะ
ดูแลนะคะรวมถึงเรื่องของ ความปลอดภัยในการทำงานต่างๆหรือสวัสดิการคุ้มครองตามกฎหมายเนี่ยกระทรวงแรงงานเราก็
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นำมาครบเครื่องในการที่จะดูแลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่จังหวัดสมุทรสงครามของเราเนี่ยนะคะได้มีเครื่องแบบอย่างที่ดีนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเมล็ดพันธุ์รุ่น
ที่ ผ่านจากการอบรมแล้วเนี่ยก็ได้รับการต่อยอดเนี่ยถือว่า
คนรุ่นใหม่
ประสิทธิภาพประสิทธิผลนี่โดยแท้จริงเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราได้ชิมเมนู
อืม
ที่น้อง รังสรรค์ให้แต่ละท่านค่ะ
เป็นไงคะ ยกนิ้วเลยนะคะ
เย้
โอ้ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณ
ค่ะ
คะที่ถือว่าเราภูมิใจเนาะ
มากเลยครับ
ค่ะ
สำนักงานแรงงานของเราเนี่ยภาคภูมิใจนะคะ
ใช่
ที่ถือว่าเป็น ผลงานชิ้นเอกเลยนะคะนำ
ใช่
ครับ
วิชาความรู้แล้วที่เรา ได้จัดทำโครงการเนี่ยแล้วก็นำมาเรียกว่านำความรู้มาต่อยอด
ค่ะ
ต่อยอด
เลย เ
ค่ะ
ต่อ
ห็นผลชัดเจนนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็รสชาติเราตามชิมแล้วทุกคนการันตีว่าอร่อยแน่นอนนะคะ
ตามชิม อร่อยอร่อยแน่นอนเลยค่ะ
ครับ
ก็วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณมากๆขอบคุณน้องมิวที่เปิดโอกาสเปิดบ้านสวนกาแฟ
ครับขอบคุณเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ ให้เราเข้ามาตามดูตามชมนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ต่อนะคะคิดว่าผู้ชมทางบ้านที่ชมติดตามเราเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะตามมาชิมแล้วนะ
ใช่
ครับ
คะ สนใจยังไงพิกัดตามนี้เลยค่ะ
ตามนี้เลยค่ะ
เย่มาเลยได้ครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาชิมกันใหม่นะคะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ะ
ะ
รับสวัสดีครับ
ติดตามข่าวสารของสำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงครามได้ที่ เว็บไซต์สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม Facebook YouTube TikTok และ Line Official สำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม ยินดีเคียงข้าง ไขทุกข้อสงสัยด้านแรงงาน สวัสดีค่ะ